มันต่างกัน อย่างที่เห็น กันได้ชัดๆความรู้สึกที่รู้สึกขึ้นในใจเหล่านี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่ง เป็นทำนองเปรียบเทียบอุปมา ว่าเป็นคำพูดของสิ่งนั้นๆ ถ้าเรานั่งกับที่ก้อนหินในที่สงบสงัดความคิดมันเกิดขึ้นมาตามอิทธิพลของสิ่งนั้น เราเรียกว่าก้อนหินมันพูดแล้วเราก็ได้ยิน มักจะเป็นไปในเรื่องหยุดหยุด เย็นเย็นสงบ ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย แต่ถ้าเราไปนั่งอยู่บนปราสาท ที่จัดขึ้นเพื่อการบำรุงบำเรอ ความรู้สึกคิดนึกมันก็ไปในทางอื่น และเราเรียกว่าเป็นคำพูดของปราสาทพูดกระซิบ เรา ให้เรารู้สึกคิดนึกหรือต้องการไปตามนั้น นั่นก้อนหินมันก็ต้องพูด ไปอย่างหนึ่ง ฟูกเบาะเมาะหมอนพรมเจียมบนปราสาทมันก็ต้องพูดไปอีกอย่างหนึ่ง ไม่เหมือนกัน อันไหนจะเป็นอย่างไร จะมีประโยชน์ต่างกันอย่างไร ก็ไปคิดไปเดาเอาเอาเองก็ได้ ส่วนในที่นี้ต้องการใจท่านท่านทั้งหลายพูดกับต้นไม้พูดกับก้อนหินก้อนดินก้อนกรวดมดแมลงนกหนู อะไรต่างๆบรรดาที่มีอยู่ในสถานที่นี้ จึงถามว่า พูดกับต้นไม้เป็นหรือเปล่าพูดกับก้อนหินเป็นหรือเปล่า หมายความว่าท่านจะสามารถไปนั่งกับต้นไม้ที่โคนต้นไม้ แล้วเกิดความรู้สึกคิดนึกอะไรที่มันดีมีประโยชน์ ไปในทางความดับทุกข์บ้างหรือเปล่า หรือไปนั่งกับก้อนหิน แล้วมันเกิดความรู้สึกคิดนึก เหมือนกับความหมายของก้อนหินคือสงบเย็นหยุดนิ่งไม่วิ่งโว่นไม่วิ่งว่อนเป็นต้นหรือเปล่า ถ้าหากว่า สามารถไปนั่งที่นั่นแล้วเกิดความรู้สึก ความรู้แจ้งความเห็นจริงความอะไรขึ้นมาในใจมีประโยชน์ แก่การดับทุกข์แล้ว ก็เรียกว่าท่าน ได้ยิน ต้นไม้ก้อนหินมันพูด แล้วท่านก็พูดกับต้นไม้ก้อนหินตอบ คือคิดนึกทบทวนศึกษา กันเรื่อยไป อย่างนี้เรียกว่า พูดกับต้นไม้ เป็น พูดกับก้อนหินก็เป็น แล้วลองคิดดูต่อไปว่า มันมีประโยชน์หรือมีราคามีคุณค่าสักเท่าไร กับคนที่ไม่สนใจ ที่จะพูดกับต้นไม้หรือก้อนหิน หรือว่าต้นไม้ก้อนหินมันจะร้องตะโกนสักเท่าไรก็ไม่ได้ยิน เป็นคนยิ่งกว่าหูหนวกหูหนัก อย่างนี้มันจะต่างกันอย่างไร การมาที่นี่ ถ้าต้องการจะเอาประโยชน์ ซึ่งมีให้โดยเฉพาะ จากสถานที่นี้แล้วมันก็มีแต่สิ่งนี้เท่านั้นสิ่งอื่นไม่มี และไม่ใช่ความมุ่งหมายของสถานที่นี้ ท่านมาที่นี่ท่านควรจะได้อะไร อาตมาบอกว่า ควรจะได้ยิน ก้อนหินพูดต้นไม้พูด เรื่องความหยุดความสงบ ความไม่อยากเอาอะไรไม่อยากเป็นอะไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่น่าเอาไม่น่าเป็น อยู่อย่างเป็นอิสระ มีอำนาจเหนือสิ่งนั้นดีกว่า ธรรมชาติพูดอย่างนี้เสมอไม่ว่าธรรมชาติอะไร โดยเฉพาะก้อนหินต้นไม้เนี่ยยิ่งพูดดังกว่าพูดชัดกว่าสิ่งอื่นๆ ในข้อที่ว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาไม่มีอะไรที่น่าเป็น ไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยความเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา นี่ก็เป็นความมุ่งหมาย ของพระธรรมอันหนึ่ง ที่จะแสดงตัวเองแก่มนุษย์ทางก้อนหินทางต้นไม้ทางอะไรที่เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ไม่มีการปรุงแต่ง นั้นขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนได้รับ สิ่งสิ่งนี้กลับไป ที่ที่ถามว่าเอาอะไรมาเท่าไรเอากลับไปเท่าเดิมอย่างนั้นหรือ หมายความว่ามีความยึดมั่นถือมั่นตัวกูของกูมาในลักษณะอย่างไรและเท่าไร เอามาแล้วไม่รู้จักทิ้งไว้เสียที่นี่บ้าง เอากลับคืนไปหมดตามเดิมเท่าเดิมอย่างนั้นหรือ อย่างนี้มันยังมีปัญหาที่ว่า มันจะมองกันในแง่ไหน ขอพูดตรงๆว่า เอาความโง่ติดตัวมาเท่าไร แล้วจะไม่สมัครใจทิ้งไว้ที่นี่ซะบ้างเจียวหรือ จะเอากลับไปบ้าน หมดตามเดิมอย่างนั้นหรือ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ตรงกับความประสงค์ ของการมีสถานที่นี้ คือสวนโมกขพลาราม ป่าไม้เป็นกำลังแห่งโมกษะ เพราะว่าจัดไว้ เป็นที่สำหรับทิ้งความโง่สำหรับทิ้งความหลงสำหรับทิ้งความยึดมั่นถือมั่น เข้ามาที่นี่แล้วช่วยทิ้งกันไว้ที่นี่ให้มากๆอย่าเอากลับไปบ้านเท่าเดิม นี่ใครจะเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วย ก็ตามใจ แต่ความประสงค์ของเราที่นี่มีอย่างนี้ จึงถามว่าเอามาเท่าไร จะเอากลับไปเท่าเดิมเชียวหรือ ถ้าหากว่าได้พูดกับต้นไม้บ้าง ได้พูดกับก้อนหินบ้าง ก็คงจะทิ้งไว้ที่นี่บ้าง ไม่เอากลับไปเท่าเดิม เพราะว่าต้นไม้นั่น มันขอร้อง มันบอกความจริงแล้วมันขอร้อง ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ควรเอาไว้ไม่ควรมี ไว้เป็นการถาวร หลงไหลมัวเมาชั่วครู่ชั่วยาม ก็เป็นความดีแล้ว พอรู้สึกขึ้นมาก็ระบายออกไประบายออกไป ก้อนหินเป็นตัวอย่างของความสงบเย็น หรือเป็นภาพความหมายของความสงบเย็น เพราะว่ามันไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเป็น มันจึงสงบเย็น คนนี่ร้อนร่างกายก็ร้อนใจก็ร้อน เพราะว่าเต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น หรือว่าถูกยึดมั่นถือมั่นอีกทีหนึ่ง มัน เป็นเรื่องตรงกันข้ามทีเดียวกับกับธรรมชาติ ธรรมชาติเดิมแท้นั่นมันหยุดมันเย็นมันสงบคือมันยังไม่ทันจะปรุงแต่ง แต่แล้วธรรมชาติใหม่ๆนี้ล้วนแต่เป็นการปรุงแต่งปรุงแต่งอย่างนั้นปรุงแต่งอย่างนี้ค่อยไกลธรรมชาติเดิมออกไปทุกที มันจึงกลายเป็นสิ่งตรงกันข้าม ถ้าของเดิมเป็นเรื่องเย็นของใหม่ก็ต้องเป็นของร้อน อย่างนี้เป็นต้น หวังว่าท่านทั้งหลายจะมองดูกันในแง่นี้บ้าง ว่าธรรมชาติแท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ธรรมชาติใหม่ๆหลอกๆจนเสียสูญเสียธรรมชาติไปนั้นมันเป็นอย่างไร ถ้าที่อื่นไม่สะดวก ที่จะดูหรือจะคิดก็ที่นี่คงจะสะดวกบ้าง เพราะว่าเราได้ขวนขวายกันถึงที่สุดแล้ว ที่จะคงสภาพธรรมชาติต่างๆไว้ให้มากได้